ไม่ยังบ่
เดี๋ยวให้ถามดู
ก็ยังว่าบ่หิว
ก็จะมาบ่หิว โอ้โห จาน
ครับ
เอียบแล้วไปนี่
เอือบแล้วครับ
แมนบ่
ครับ เอาเอือบใส่หลายอย่างอยู่ครับ
สำบายดีพี่น้องเท่าที่เข้ารบรักหักแพงพี่น้องครับพระธาตุเชียงชุ่มกูบานพระตำหนักผู้พันคู่เมืองงามเลืองหนองหานและตะการปราสาทเพิงสวยสุดซึ้งสาวผู้ไทยถิ่นมันในพุทธธรรมและนี่คือคำขวัญของพี่น้องบรรเทาเจ้าจังหวัดสกลนครต้อนรับตอนพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศของรายการผมเซียงเพ้วเมืองสกลนครพี่น้องครับเมื่อนี้ภาพพี่น้องเพชรไก่อบฟาง
ครับ หมอแมนครับ
ฮะ
มันล่มแห้งครับว่าใส่เฟื่องใส่ฟางครับ
เกี่ยวยังครับลม
เอ้ามันสิไหมทงเนี่ยครับ
ไม่ทง
แมนไหมทงไหมท่าครับว่า
โอ้ไม่เข่าเพิ่น
แมน
ช่วงนั้นเกี่ยวเข่า
ครับครับว่าใส่เฟื่อง
เฮ็ดสูตรเก่านี่บ่เฮ็ดตะกี้นะบ่
ครับ ครับ
ใส่ปี๊บใส่ไฟดิติ
แมนครับใส่ปี๊บใส่ทานครับ
เอายกก่อนแล้วคนละเครื่อง
ยกจังได้พีนโมเมนเบียร์เนี่ย
เอาคือเย็นดีนะท่าน
น้ำเปล่า
ฮะ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า
ครับนะ
แม่นบ่
แมน
โอ้โห
อันเสียวมานี่เอามาไปซุปไก่ดิครับ
โอ้ครับเอาพี่น้องครับมื้อนี้กับเมนูไก่อบปี๊บไร้ฟาง
ครับ ครับผม
เอาพี่น้องเนาะเอาอาจารย์ลองเบิ่งครับบัดนี้
แม่ครับ ครับ ครับเดี๋ยวมากินครับเอา
พี่น้องครับ
มาเพื่อนนั่ง
ครับ
นี่
เอิ้นไก่นางขวดตัวนี้
แม่ครับไก่นั่งขวดครับ
ไก่นางขวด เอาหัวมาใส่หน่อยพับลงนาบ่ละ
ข้างหน้าก็ได้ครับ
มันจะความได้ละเอาเว้ย เอา ท่านผู้ชมครับมาดูวิธีการทำนะครับ แต่ก่อนนี่ถ้าจะกินไก่อบฟางต้องเฮ็ดแต่เรื่องอาจารย์ต้องหาฟาง
ครับ แม่นครับ
สูตรสูตรไหมล่ะพี่น้อง
ครับ
นะฮะ
ใส่ทานครับอันนี้ก็พอครับมันจะมีเตาครับ
ครับผม ครับผม
นี่ครับโอ้โห
บ่เดืองบ่ละ
อย่าความเด้อ
เอา
เอา คือบ่เที่ยง
เที่ยงนั้นมันบ่าย 3เหรอ
บ่อันนี้แม่ทานมันคือบ่เที่ยงโอ้ยโมเลยบ่เวลาเด้
ที่
แม่นครับ
อะไรอีดอก
ทำไก่ นี่ครับ
ปิ๊บนะครับ
แม่นครับ
ต้องเจาะรูตั้งแต่เลยพี่น้องเด้อ
ครับ
นะฮะ
หุ้มไปครับไปเลย
ครับผมง่ายไปเลยสิ
นี่ ฮะ ง่ายง่ายมันก็ไม่ได้สุกครับ
ง่ายไปเลย อ๋อเอา
ง่ายง่ายเขาเอิ้นต้มไปเนี่ย
จับเวลาครับตอนนี้
จับเวลามันบ่มีนาฬิกา
บัดนี้เวลา
จักโมงครับ
ตอนนี้บ่ายโมงตรง
บ่ายโมงตรง
โอเค
ประมาณ
บ่ายโมง บ่ายโมงเช้า
ครับจังเบิง
เปิดสุกเลย
ครับผม
ครับผมข้อดีของ ปีแบบนี้พี่น้องครับบริษัทฟางคือธรรมดาการใช้ฟางเราจะเทดินเราเนี่ยเนาะ
ครับ แม่ครับเขาสิขุดดินรอบ
ขุดดินแล้วก็ปอกไว้เพื่อไม่ควนอายจากฟางเขา
ครับ แม่ครับ
แต่ตัวนี้ง่ายมาก
ครับ
สำหรับคนที่ชอบอะไรง่ายๆ
แม่ครับ
สามารถเปิดเบิ้งย่ำได้ก็ได้พี่น้องครับไม่ต้องยุ่งยาก
ครับ เขาอยากเบิ่งย่ำได้เขาก็เบิ่งได้ครับ
แมนครับ
แม่ครับ
นะฮะ
มันสะดวกสบายครับ
มันสะดวกสบาย
ครับ
นะครับผมหลังจากนี้อาจารย์ปองกันชิไปให้ใส่
ฮะ
ไปตำ
ตำน้ำจิ้มครับ
น้ำจิ้มเนาะ
หรือสิตำมะฮุง
ฮะ
เอามะฮุงมะฮุงหรือน้ำจิ้ม
บอตำน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มดีกว่าเนาะ
ตำหุ้งตำรู้แล้ว
ครับเอาน้ำจิ้ม
ตำน้ำจิ้มครับผมนะครับอ่ะพี่น้องครับอีกสักครู่นึงครับผมมาเบิ่งกันครับผม
ครับ
ว่ามันจะซุกง่ายบ่จัน
ฮะ
ว่าจะซุกง่ายสิ
ใกล้แล้วครับเฮ็ดน้ำจิ้มแล้วก็จะเข้านะครับ
เอาไปยังไงแล้วเขาว่าไม่ได้ใส่ล่ะ
เอา จากเด้อครับเด้อ โอ้แต่งตัวรอผมมาเลย
แต่งตัวรอแถวพ่อลุง
บ่พ่อลุงจะไหนพ่ออายแล้ว
เออล่ะพากันได้ยังลูก
ฮะ
พากันยัง
ไก่อบปี๊บแล้ว
บ่ เออบ่ทันได้อยาก
ฮะ
บ่ทันได้อยาก
บ่ทันได้อยาก ไม่อยากกินว่าอะไรติ
เฮ้ยได้มวยมื้อนี้300ซื้อกินก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวเหรอบ่ได้อยากกันบ่
บ่
เออเอาบ่อยากก็ว่ากัน เอาโอเค น้ำหนักกระซุกแล้วนี่
ครับ
น้ำหนักกระซุก
เออ
จะไปใช้บัตร
พักผ่อน
ฮะ
พักผ่อน
พักผ่อน ตามถ่าไก่สุกพี่น้องครับตอนนี้อาจารย์ปองกะซีตำแจวเนาะอาจารย์ปองเนาะ
แม่นครับตำแจวครับ
เฮ็ดแจวบ้านเฮาเนาะอาจารย์เนาะพี่น้องครับจำแจวมื้อนี้บ่ต้องตำบักหุ่งหรอกล่ะ
ครับ
นะครับ
ตำแจว สีไก่จำแจวครับ
ไก่จำแจว
ครับ
นะครับ สุกแล้วไปจานยังนี่
เบิ่งครับมันสุกแล้วครับได้กินนะครับ
โอ้โหแก้ว สุกแล้วครับพี่น้องครับมามา
ครับผม
สุดยอดพี่น้องครับ บรรยากาศ
ไอ้ครับเอาที่ถือไปยังไงมันห่อนได้ครับเนี่ยมันห่อน
มันสิเนี่ย
เฮ็ดจังได
จับแต่ไก่หรือมา
จับแต่ไก่
ค่อย นั่นละแก้ว
โอ้
โอ้โห
เกือบแสลกเกือบครับ
โอ้โห สุดยอดพี่น้องครับผม แก้วแก้ว เรียบร้อยพี่น้องครับโอ้โหไก่อบปิ๊บ
ครับผม
ไร้ฟางไม่ง้อฟาง
ครับ
มาพี่น้องมา
ใส่ทานครับ
ใส่ทานพี่น้องครับแบบนี้ก็คือมันเสียงานสำหรับเช่าพี่น้องที่อยู่เฮ็ดงานอยู่หอพักอยู่บ้านบ่มีเฟื่องอยู่ในเมือง
แม่น ครับ
นะครับพี่น้องที่เฮ็ดงานอยู่กางานโรงงานหรือว่า
แม่นครับ
แถวงานอยู่หอพักงานนักศึกษากันพี่น้องครับ
ครับ
นะครับที่บ่มีเฟื่องเนาะบ่มีฟางเฮ็ดแบบนี้ก็ง่ายพี่น้องครับผมกินง่ายๆครับผม
ครับผม
มาพี่น้องมา พี่น้องครับแจ่วจันปองเฮ็ด
ครับ
สุดยอดมากอ่ะสีพี่น้องสี
สีครับ
ตาไนายมื้อนี้แซ่บตาไนาย
แม่นครับแซ่บ
สีเวลาสี
ครับ
โอ้พี่น้องครับนี่คือขาไก่นะครับแซ่บตาไนายครับผม
ครับ
มาพี่น้องมาปอด คำใหญ่โพดโอ้พี่น้องมามาครับพี่น้องมาคำใหญ่ แซ่บตาไนายพี่น้องเอ้ยมาครับเร็วเด้อ นะครับ นะครับครับ
แจ่วรสเด็ดครับ
โอ้มาเป็นตาแซ่บแท้
เฮ้ย
มาเป็นตาแซ่บแท้
เฮ้ย
ขอกินน้ำเนี้ย
น้ำเนี่ย
โอ้ย
เอาพอ
โอ้ยให้นั่งลงก่อนเนี่ย
ห่วยเพราะมันจะยืนกินเนาะ เอา
โอ้ย
สุดยอดพี่น้องครับมาครับว่า
ครับ
บรรยากาศของไทยสนามเท่าเอาเขา
โอ้ยเมื่อย
ได้กินได้ดอกไม่ได้กินกระตึก
บ่
เจ้าค่อยบอกแต่น้อยคนเดียว เอาพี่น้องมา
ครับ
คักหลายครับมาพี่น้องเด้อมากินน้ำกันกับผม ไก่หนุ่มๆนะฮะเอาแต่ปังลุยๆ
ครับ พักหน่อยเพียวเนาะ
ครับ
พักอีก จิ้มกับจับ ไก่กับนัวครับ ไม่ยังบ้า อืม เอา
เดี๋ยวให้ถามดู
ก็ยังว่าบ่หิว
มันจะมาบ่หิว
ว่าจะกินกูบ่หิว
ฮะ
บ่หิวจะเกี่ยว
ตะกี้บ่หิว ตอนนี้ในบ้านเนี่ย
หิวแล้ว
หิวแล้ว บ่กินดอกบ่กินดอกบ่เกื้อ
มาแต่บับๆนะ
โอ้ยกินเขามันนักมวย
เบิดเหรอ อืม
เฮ็ดเรียกคนป่วย พ่อวันหลังเอานี่เอาเองนี่
อีกปีกนึงบ่
เอา กินพ่อกินเอากินพ่อไง
อือฮึ
กินพ่อกิน พี่น้อง
ขนาดบ่หิวเลยนะ
หิว มาพี่น้องมา
บ่หิวแต่ไรงัวมามันเราหิว
อ๋อครับเอาว่าก็ควักบ่
นะครับ
เครื่องในมันอยู่ไหนครับ
ห่วยไม่มีอยู่ดิ
เอาเครื่องในมีอยู่ครับ
ว่าดังนั้นเป็นยังไงจีน
ห่วยอย่างนี้แล้ว
บ่มี
ไก่บ่มีแล้วก็ตายตัว
นะครับ
ทำไมมา แบบมาก นะครับพอ กินตับบ่
ดับครับ
กินกับไก่กับคนบ่กิน
โอ้ยกินตับว่ากับปอบเนาะ สุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ยมาครับมา
ครับ มาเลยครับมากินข้าวนำกันครับ
ไก่
อยู่ตรงไห้ตรงนาคือเก่านี่นะครับบ่ไปเสนะครับ มันบ้านเขาครับ
ไก่สีพี่น้องครับมา
มาแซ่บแต่ปอ คือพอหิวสิบ่
เนี่ย ความจริงว่าบ่หิว
เอาจังไดกันเนี่ย
แต่งัวมาแล้วหิว
โอ้ พอ ขอจะขาหน้า
ขางัวป่ะ ห่วย
ว่ามันจุดว่า
ครับ
ขาไก่บอกว่าเด้อเอา มาใส่ของจีน
มาแต่อันเอาหญ้าให้งัวลูกเอาเฟืองให้งัว
แต่ว่า โอ้ยจานกอง
ครับ
ของแสบดิขอจะขาได้พอ
ขาไก่บ่
บ่ขางัว
ห่วย
แต่ว่าจะเมื่อได้
สามโค
เป็นขาเดียวก็จะซอยจุแสบไปพอ ขอได้เป็นยัง
บ่ มันก็สามคานว่าจังได๋ซั่น
ฮะ เอา มาเรียนไพ่สามขาอย่างเด็กเนาะ
เอามันก็แม่นอยู่เล่นไป
เอาตีมึงเอินตี
มึงสิไปตัดขางัวซะบ่
เอาบ่ได้ตัด
ให้เอาวางคัดใจ
เอาขาตัวมันซื้อ
มันสิตายบ่งัวบัด
บ่ตายเนาะ บ่เป็นหัวใจมัน
บ่
เอาทีละน้อยทีละน้อย
แม่น ความเป็นฮ้อนฮ้อน มามา พี่ปอง
ครับ
บอกดังว่าปรุงอันนี้ปรุงเลยครับ
ปรุงมาครับ ตอนการปรุงครับใส่รสดีครับชูรส ซอสภูเขาครับแค่นี้นะครับมันไม่ใส่หลายครับน้ำตาล น้ำกระเทียมดองครับ ตำหัวเชียงไข่กระเทียมครับ หากผักชีครับแค่นั้นนะครับส่วนผสมครับ ไม่ใส่หยังใส่บ้านๆเขาครับ แซ่บคือเก่าครับ
มาพี่น้องมา สีไก่ครับพี่น้องครับ สุกบ่ได้พี่น้องเอ้ยนะฮะ แซ่บมาก แซ่บหลายแต่มันสัตว์
ครับ
ก็อยากใช้มือนะครับเอ้ย
ครับ
อะไรพี่น้องเอ้ย ลุย
อยากกินตับกินไตให้มัน
มันเป็นยังหรอ
เล็กน้อยน่ะ
ช่างบ้า
เอาไปยังหวะ
นั่นยามันไม่กินไตมัน
โอ้
ขอยอม เจ้านี่เขาว่าโอ้แต่ว่าแต่น้อยขอยมึนนี่ยังกินตับกินไตมันนี่ติ
อันนี้ละ
โอ้
เจ้าเสียงบ่ดีเนาะ
โอ้ยพอกันเนี้ยไปสังกะสีทุกก็รักกิโลเนาะ
บ้านนี้
กินอย่าง
ยังหูกันว่าตับเป็นยังผู้เฒ่ามันคือบ่ให้เด็กหน่อยกินตับ
ฮะ
เอาหมดเลย
นั่น
มันยังครับ
มันบ่แซ่บ
มันแซ่บ
บ่แซ่บ
เอาพี่น้องมา
เพื่องเห็นว่า
มาเด้อพี่น้องเด้อนะครับขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวอีสานบ้านถิ่นหากินกันบ้าน ทุกพื้นที่ทุกประเทศทุกหม่องทุกบอลที่พี่น้องอีสาน ภาคไกลบ้านไปสู่การทำงาน นะครับผม การที่อาจารย์
ครับ